นะครับผม ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผมหลังจากล้างเสร็จนะครับผม นี่นะครับผมก็คือหรีด คาร์บอน หรีดไฟเบอร์นะครับผมไฟเบอร์สีขาว นี่นะครับผมก็หลังจากใส่เสร็จนะครับผมก็สวัสดีครับผมก็มาอยู่ช่อง บิ๊กบอส หนุ่มอิสานเหมือนเดิมนะครับผม
Okay.
นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ ยังอยู่ในเรื่องของบักดำเหมือนเดิมนะครับผม ก็ มีหลายอย่างนะผมที่ผมไม่ได้ถ่ายไปเพราะว่า มันแสงมันมืดนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้ ฝนตกทุกวันเลยนะครับผมก็ถ่ายงานไม่ได้นะผมตัวนี้ ฝนมันเริ่มซาลงแล้วนะผมก็เลยได้ถ่ายนะผม นะครับผมสำหรับวันนี้นะผมจะพามา แต่งใบหรีดนะครับผมเพื่อใส่กับบักดำนะครับผมตอนนี้ก็คือมันเป็นใบหลีดเดิมนะครับผมเดี๋ยวผมจะต้องแกะออกก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวก็ล้างตัวนี้ไปด้วย ตัวนี้ก็คือผมได้ทำการ แยงออกนะครับผมแยงออกแยงเปิดออกแล้วนะครับผม ตัวนี้ผมไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะผมเพราะว่าทำตอนกลางคืนนะครับผม นะครับผม ก็จะออกมาประมาณนี้นะครับผมหลังจากล้างเสร็จนะครับผม แล้วก็ เนี่ยก็คือใบหลีดเดิมนะครับผม เนี่ย ก็คือคันนี้นะครับผมจะมาใส่เป็นหรีดไฟเบอร์ขาวนะครับผมไฟเบอร์คาร์บอนขาวนี่แหละ นี่นะครับผมก็คือหรีด คาร์บอน หรีดไฟเบอร์นะครับผมไฟเบอร์สีขาว ก็ ต้องแกะอันนี้ออกก่อนนะผม พลาสติกที่มันหุ้มมาเนาะ นี่ ก่อนใส่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะผม นะผมแล้วก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็เคยทำไปแล้วนะผม ก็แต่ว่าตัวนั้นนะผมจะเป็นการอธิบายนะครับผม ตัวนี้ก็ได้มาทำกับบักดำนะผมก็ ใส่ตัวนี้ไปอย่างนี้นะครับผม นี่ ตัวนี้ก็คือใส่ปกติธรรมดานะผมแต่ว่าเราจะไม่ใช้แผ่นรองนะครับผมเราจะไม่ใช้แผ่นเหล็กนะครับผม เราจะใช้แผ่นตัวนี้นะครับผม ตัดตรงนี้ออกเลยนะครับผม ตัดตามรอยไหม้ตัวนี้ออกนะครับผม นี่นะครับผม เราจะเอาแค่นี้นะครับผม ในการ ประกบหลีดตรงนี้นะครับผม นี่นะครับผมแล้วก็ขันน็อตใส่ ได้เลยนะครับผม นะครับผมสนิทแล้วนะครับผม ก็ หลีดแข็งจากเดิมมากนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาใส่กันที่ตัวรถกันเลยนะครับผม นี่ คันนี้ก็ใส่ง่ายๆนะครับผมก็คือ ใส่ประเก็นนะครับผม ใส่ประเก็นก่อน ใส่ประเก็นแล้วก็เนี่ยตรงนี้นะครับผม ใส่ผิดตัว นี่นะครับผมประเก็นล่างแล้วก็ ใส่ไปตรงนี้นะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็นประเก็นบนนะครับผม ก็ใส่ตรงนี้แล้วก็ นี่นะครับผม ครับประมาณนี้ แล้วก็ใส่น็อตนะครับ นี่นะครับผม น็อตพวกนี้ผมก็ได้ทำการปัดเงาหัวไปหมดแล้วนะครับผม นี่ตัวนี้ก็ปัดนะครับผมพวกนี้ก็ปัดหมดเลยนะครับผม ตัวนี้ก็เป็นฝาแดงนะครับผมแต่ว่าไม่ได้ทำคลิปนะครับผม ตอนทำสี นะครับผมเดี๋ยว ตัดไปตอนที่ผมทำเสร็จเลยนะครับผม
2,000 years later.
นี่นะครับผมก็หลังจากใส่เสร็จนะครับผมก็ ประเก็นทุกอย่างใหม่ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ ใส่คาบูด้วยนะครับผมคาบูเนี่ยเป็น ของNSR 4 Arm Super นะครับผม 4 Arm SP นะครับผม ประกับคันเร่งก็ ลื่นๆนะผมส่วนนี้ก้านเบรกผมก็เปลี่ยนใหม่นะผมเป็นของแบมโบ้เนาะ นะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับการแต่งแผ่นหรีดนะผมแต่ว่าคลิปนี้ยังคงสตาร์ทไม่ได้นะครับผม ก็คงต้องรอ ในเรื่องของฝาสูบนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็คงยังขับไม่ได้นะผมเพราะว่าผมยังไม่มีสายคลัตช์เลยนะครับผม นะผมเดี๋ยวผมพามาดูลูกสูบเพิ่มเติมนะครับผมสำหรับคลิปนี้ นี่นะผมสำหรับลูกสูบผมก็ได้ ทำใหม่นะครับผมนี่ เพราะว่า ถ้าใครเห็นนะครับผมลูกสูบตอนที่ผมซื้อมา มันจะแบบว่าสภาพมัน ยังไงล่ะตอนที่แยงนะครับผมเดี๋ยวผมขึ้นภาพให้ดูนะครับผมก็เลยทำการขัดใหม่นะครับผม ขัดหน้าใหม่นะครับผมทำหน้าลูกสูบใหม่นะครับผมก็ ให้มันแบบว่าไม่กักไอเสียเนาะมันจะ คลายเขม่า ได้ดีนะผมตัวนี้ก็คือทฤษฎีของผมนะครับผมไม่รู้ว่าตามจริงมันเป็นแบบนี้หรือเปล่านะครับผม ก็ต้องลองดูนะครับผม ก็ในเรื่องของเสื้อสูบอะไรก็ได้แยงอะไรได้ไปเพิ่มเติมไปแล้วนะครับผม ก็คงต้องรอแค่ฝาสูบนะผมรอแค่ฝาสูบก็น่าจะได้ยินเสียงนะครับผมสำหรับคันนี้เดี๋ยวผมก็จะต่อระบบน้ำมันอะไรต่างๆไว้นะครับผม นี่ แต่ผมสภาพโดยรวมของบักดำนะครับผม นี่ ผมว่าก็โอเคอยู่นะ ส่วนตัวนี้ผมก็แฮนด์เนี่ยผมก็หักมาเป็นแบบแฮนด์ธรรมดาแล้วนะครับผมจะได้ขับสบายนะผมว่าจะไปทริปเนาะท่านผู้ชม โอ้หมื่นนะครับผมฝนก็ตกนะครับผมหน้าบ้านก็เละมากในตอนนี้ นะครับผมนี่ ด้านฝั่งนี้นะครับผมนี่ก็มันจะโล่งเลยนะผมเนี่ยเพราะว่าไม่มีปั๊ม2ทีนะผม นี่เวลา service อะไรก็จะง่ายหน่อยนะครับผม ในเรื่องของคอหรีดอะไรก็ผมได้แยงไปนะครับผม แยงคอใหม่แล้วก็แยงแป้นหรีดนะผมแยงแป้นหรีดคอหรีดแยงแป้นหรีดแยงนะผมแล้วก็เสื้อแยงแล้วก็ท่อนล่างนะผมก็มี แบบว่าอะไรล่ะ อะไรนะที่ผมทำเขาเรียกว่าอะไรก่อน ที่แบบว่า ล็อกช่องว่างเกียร์นะครับผม ปิดช่องว่างเกียร์ เรียบร้อยนะผมเวลาสับมันจะเป็นเกียร์ไวนะครับผมเดี๋ยวเราต้องมาลองดูนะครับผมไม่รู้ว่า step นี้จะวิ่งหรือเปล่านะครับผม step ที่ยกใหม่ ทั้งคันนะครับผม ต้องรอดูนะแล้วก็ เสียงนะครับผมเสียงผมก็ไม่รู้ว่ามันจะออกมาเป็นสไตล์ไหนนะครับผมแต่ว่าท่อมันไม่ค่อยตรง step เท่าไหร่นะครับผม ว่าถ้าไม่วิ่งก็หนึ่งละท่อนี่คือประเด็นหลักเลยนะผมเพราะมันเป็นท่อตลาดทั่วไปนะผม มันไม่เหมือนท่อที่สั่งตีโดยเฉพาะนะครับผมพวกท่อข้างอะไรประมาณนี้นะครับผม เท่าที่ผมลองใส่นะครับผมแต่ว่าท่อที่ตรง step ลูกตัวนี้ก็มีนะครับผมก็คือท่อใบนี้ นะครับ นี่มันจะเป็นคอที่เป็นคอสูตรนะผมตัวนี้ก็คือคอผมทำเองนะผมแล้วก็เป็น พวกนี้เป็นเดิมนะผมตัวนี้เดินเองมันก็ไม่สวยเท่าไหร่นะผมแต่มันวิ่งมากเลยท่อใบนี้ ถ้าตรงสเต็ปนะผมอ่ะ นะครับผมนี่หัวน็อตก็ปัดเงาเนาะ นะผมแล้วก็อีกอย่างนะผมนี่ผมมี ตัวนี้มาใหม่ด้วยนี่ของเล่นใหม่นะผมก็คือเป็นตัวดึงคลัตช์นะผม นี่เวลาใส่ แต่ว่าก็มันต้องแต่งใส่เพราะว่ามันเป็นของแดดนะผมไม่ใช่ของเทน่านะผมต้องแต่งในเรื่องของรูเข้าไปเนี่ยนะครับผมนิดนึงนะผมเพราะว่ามัน ไม่ใช่ของมันเนาะแล้วก็ผมต้อง ซื้อสายคลัตช์ด้วยนะครับผมเพราะว่าผมไม่มีสายคลัตช์นะครับผม ไม่มีสายคลัตช์เลย แล้วก็ อะไรต่างๆนะผมก็เหลืออะไรจุกๆจิกๆจิปาถะนะครับผม ที่ต้องทำนะผมเดี๋ยวก็ ทีนี้ก็คงต้องทำหลังกล้องนะครับผมอ่ะนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมไม่มีอะไรมากมายนะครับผมก็มาแต่งแผ่นหรีดเนาะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวดูในช่วงของคอหรีดนะผม นี่ ไม่รู้ว่ากล้องจะเข้าได้หรือเปล่านะผม เข้าไม่ได้นะผมอ่ะได้ประมาณนี้นะผม นี่ ผมได้ทำการล้วงไปนะผม ไม่รู้ว่ากล้องจะเห็นหรือเปล่านะผมได้ประมาณนี้ นะครับผม ก็ไม่รู้ว่าจะวิ่งเท่าไหร่นะครับผมก็ เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าครับผมว่าจะเป็นอะไรนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม